สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา มิตรรักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยสำหรับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยนอกจากเราจะมีการรับซื้อแล้ว เราก็จะมีการแบ่งปันสิ่งดีๆประสบการณ์ที่เหรียญกษาปณ์ไทยได้สะสมเหรียญมาแล้วก็จะนำเหรียญที่ทางช่องได้สะสมหรือว่าได้รับซื้อนั้นมาให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบด้วยเพื่อที่จะได้รู้ว่าเหรียญนี้มีราคาสูงเหรียญนี้มีราคาหรือละเหรียญไหนไม่มีราคานะครับยังไงก็อยากจะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อที่ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้หาข้อมูลมาให้สำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยจะมีทั้งหมดหลักๆแล้วมีอยู่สองแบบนะครับก็คือแบบเศียรเล็กแล้วก็เศียรใหญ่วันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์จะมาพูดถึงเหรียญเศียรเล็กปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับแล้วก็ถ้าสังเกตดูให้ดีเหรียญแบบนี้จะมีราคานะครับก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าซื้อของลองลองสังเกตดูนะครับถ้าเจอเหรียญแบบนี้เก็บได้เก็บนะครับเพราะว่ามีราคาสูงกว่าหน้าเหรียญเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเหรียญนี้กันก่อนนะครับสำหรับเหรียญนี้จะเป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับวัดอรุณราชวรารามเป็นเหรียญสิบบาทนะครับแล้วก็มีด้านข้างก็จะเป็นเฟืองนะครับมีเฟืองสลับเรียบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ยี่สิบหกมิลลิเมตร เดี๋ยวเรามาดูลักษณะเหรียญด้านหน้ากันก่อนนะครับด้านหน้าเหรียญกลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิทธาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ขลุ่ยนะครับภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็รัชกาลที่เก้านะครับส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับอยากจะเน้นย้ำตรงนี้ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับตรงนี้จะเป็นอักษรเบลอักษรเบลนี่เราจะใช้ ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อให้ผู้พิการทางสายตานะครับ สามารถแยกได้ออกนะครับ ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ ก็จะมีประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็สิบบาท นี่คือข้อมูลของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องว่าผลิตมาเยอะนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบล้านห้าแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มีการผลิตมากนะครับ แล้วก็พบเจอก็ค่อนข้างมากนะครับสำหรับเหรียญนี้ถ้าเกิดเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี ก็ สี่ร้อยห้าร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเหรียญผ่านการใช้งานยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ เดี๋ยวทางนี้มาดูเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ แล้วก็ราคาสูงด้วย จะเป็นเหรียญนี้นะครับ นี่คือเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ มาลองดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหน้าในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ บริเวณนี้นะครับ บริเวณตรงนี้ จุดนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าเหรียญเนื้อเกินนะครับ จะมีเนื้อเกิน เนื้อเกินก็คือจะมีรอยนูนขึ้นมานะครับ จุดใดจุดหนึ่งแล้วแต่ของเหรียญนะครับ ส่วนนี้จะมีบริเวณนี้ครับ ตรงบริเวณฉลองพระองค์นะครับ ฉลองพระองค์ขลุ่ยก็จะมีเนื้อเกินขึ้นมา ถ้าพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ มีลูกค้าซื้อข้าวซื้อของมาลองลองสังเกตดูให้ดีนะครับ เหรียญแบบนี้จะมีราคามากนะครับ ถ้าเหรียญอื่นจะไม่มีนะครับ นี่ครับ เหรียญแบบนี้จะมีราคานะครับ อย่างน้อยก็ใกล้เคียงกับหลักหนึ่งร้อยบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญทั่วไปที่เป็นเหรียญปกติแบบนี้จะไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหน้าเหรียญตรงนี้จะมีเนื้อเกินนะครับ นี่ก็คือเนื้อเกิน นี่คือสิ่งดีๆ ที่ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยนำมาให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาได้ทราบนะครับ คลิปนี้ทางช่องคาดว่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้าง กดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับ เพื่อที่ทางช่องจะหาข้อมูลดีๆมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าเหรียญที่มีจุดตรงนี้เพิ่มขึ้นมา หรือด้านนี้ขึ้นมา หรือด้านนี้ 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 หรือตรงไหนก็ได้นะครับ ที่ขึ้นมาเราจะเรียกกันว่าเหรียญเนื้อเกินในกลุ่มนักสะสมนะครับ เหรียญแบบนี้จะมีราคา ครับผมหวังว่าจะได้ความรู้กันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีขอบคุณครับ